โอเค กดอ่านละ ครับฟ้าสาวครับก็วันนี้ผมเขียน Code ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเล่นเกม Roblox โดยผ่าน Discord ได้นะครับผมเล่นกับเพื่อนได้ ไว้อย่างคนอย่างกูเลยยังเหงาที่พาย <laughs> ผมก็ import Discord นะครับ import คีย์บอร์ดตรงนี้แล้วก็ เอ็ม เอส เอส แล้วก็ โอ เอส ไปนะครับ เพื่อ เอ็ม เอส นี่ก็เพื่ออัปเดตหน้าจอตลอดเวลานะให้เพื่อนตัวเองเห็นได้โดยไม่ต้องแชร์หน้าจอผ่าน เขาสามารถเล่นในช่องแชทได้เลย ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู โอ้ เขียน เออ นั่นแหละ คีย์บอร์ด แม่ง อยู่หลังไมค์สัตว์มองเหี้ยไม่เห็นเลย โอเค หลังจากผม run เสร็จแล้วใช่ไหม บอทผมก็จะ on ใช่ป่ะ แล้วผมก็สามารถ play ได้ play ปุ๊บ หน้าจอก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับ อ่ะแล้วผมจะเข้า Natural Disaster เลย โอเค หลังจากเข้าแล้วผมจะอัดวิดีโอใน Mac นะ เพื่อโชว์ โอเค ผมอัดเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าผมจะเลี้ยวขวา เรียบร้อยผมเดินละ ค่อยๆเดินไป เดี๋ยวผมเล่นโชว์หนึ่งเกม แล้วก็จะอธิบายว่าทำไมผม ไม่ใช้ import อ่า import keyboard หรือว่า import py auto จี ยู ไอ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าทำไม กูค่อยๆขึ้น ไอ้เหี้ยกูจะกระดึบไปแล้วสัตว์ เออ เออ แป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ย กูเบลอร์แล้ว กูเบลอร์จริง กูเห็นคนวาร์ปได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ คือแม้ว่าพายุจะมา กูก็ไม่ได้มองมันอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย มองไม่เห็น ผมไม่ได้เขียนตัวควบคุมเมาส์ไว้อะ เพราะว่ากูขี้เกียจ สคริปต์นี้ผม Open Source นะครับ ก็ลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์ ไม่ใช่ description เพราะ YouTube แม่งกาก ไม่ยอมให้กูลง จริงๆก็ต้องลง มันลงได้แหละ แต่มันให้ verify เหี้ยอะไรสักอย่าง กูพยายาม verify มัน มันไม่ได้ ไม่รู้มันเหี้ยอะไรเหมือนกัน เอาเป็นว่าสคริปต์นะครับผม ก็ยังไงก็แจก อืม โอ้ชาตินี้กูจะเดินถึงไหม เฮ้ย กูเห็นคนบินได้แล้วเหรอ อ่าค่อยๆเดินไป โอ้ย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 หัวกูโล้นเลยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยกดกระโดด อ่ารอดว่ะ ประมาณนี้ครับก็สำหรับ gameplay นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เหตุผลว่าทำไมผมไม่ใช้ import อ่า import mouse ไปเลยนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่ import keyboard ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยดู สมมติว่า อ่ะเดี๋ยวผมทำ test dot py ให้ ผมจะ import keyboard อ่ะแล้วก็ ผมจะให้คีย์บอร์ดเนี่ย คือ key อ่ะ คีย์บอร์ดใช่ป่ะ pass W ไป นะครับผมอ๋อ python test dot py อ่ะ ถ้าผม sorry เห็นปะอันนี้ผมปล่อยมือแล้วนะ ไม่มีเสียงคีย์บอร์ด ผมไม่ได้จับไม่ได้เลย หยุดพิมพ์ไปแล้วด้วย แต่ว่ามันจะ W ค้าง คุณจะเห็นว่ามันจะ W ค้าง ที่เลิก W ค้างคือเราอาจจะต้องกด W หนึ่งที อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น py auto จี ยู ไอ ใช่ป่ะ อ่ะ ถ้าผมใช้ py auto จี ยู ไอ ผมจะใช้เป็น pass เหมือนกัน อ่ะ เห็นป่ะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถามว่าทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นการเขียนที่พลาดของผมเองก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือกูใช้ไปแล้วสองอย่างเนี่ย แล้วเสียเวลาไปสามชั่วโมง แม่งไม่ได้ และนี่คือคำตอบว่าทำไมผมถึงเขียนอย่างนั้น สำหรับคีย์บอร์ดนะครับ